การที่เราอายุมากขึ้น ก็ต้องยิ่งดูแลผิวพรรณมากยิ่งขึ้นตามไปด้วยนะคะ เดียคนหนึ่งเลยที่มีอายุมากกว่า สามสิบ บวกๆแล้ว เวลาที่เราออกไปทำงาน เจอแสงแดดฝุ่นควันมลภาวะ กลับบ้านมาเนี่ยหน้าหมองคล้ำมาก สิวฝ้ากระมาเต็ม ยิ่งริ้วรอยหลังๆนี่คือมาเยอะเลยกลุ้มใจมากนะคะ การผลิตคอลลาเจนค่ะ ใต้ผิวหนังเนี่ยมันก็จะยิ่งลดลงไป ใบหน้าหมองคล้ำไม่สดใสแล้วก็ดูแก่ก่อนวัยมากๆค่ะ จนเพื่อนเดียเนี่ยก็ทักกันเยอะมาก แล้วก็แนะนำค่ะให้ลองใช้กับเซรั่มตัวนี้ karaskin โอ้โห ตัวนี้เนี่ยเป็นเซรั่มที่เดียมั่นใจเลย เพราะนะคะเขาอ่อนโยนมากๆ สามารถใช้ได้กับทุกสภาพผิว แม้ผิวแพ้ง่ายอย่างเดียเนี่ยนะคะก็ใช้ได้ เดียลองแล้วพิสูจน์แล้วมั่นใจเลยว่าไม่แพ้แน่นอน ไม่มีสารอันตรายนะคะ ซิลิโคน พาราเบน แอลกอฮอล์ แล้วก็สารอันตรายอื่นๆ ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้าที่มีวิตามินซีเข้มข้น สกัดมาจากผลคาคาดูพลัม ซึ่งเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงมากที่สุดในโลก มากกว่าส้มถึง หนึ่งร้อย เท่าเลยนะคะ ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาต่างๆบนใบหน้า ลดเลือนฝ้ากระจุดด่างดำ รอยสิวรอยแผลเป็นสีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ แถมยังช่วยในเรื่องการกระตุ้นคอลลาเจนใต้ผิวด้วย ตอนนี้เนี่ยผิวหน้าเดียมันนุ่มชุ่มชื้นมาก รูขุมขนก็กระชับนะคะ ยิ่งรูขุมขนกระชับเนี่ยหน้าเราก็จะยิ่งดูเนียนดูเด็กดูเด้งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยริ้วรอยมันจางลงแล้ว คือเห็นผลเลยนะคะ ขวดแรกที่ใช้ชัดเจน แอบกระซิบบอกนะ สิบสี่ วันเนี่ยก็เห็นผลแล้ว นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีวิตามิน บี สาม สารสกัดจากชะเอมเทศ และ hyaluronic acid ที่ช่วยจัดการทุกปัญหาของผิวได้หมดเลยค่ะ วิธีใช้นะคะ เดียก็จะใช้ หนึ่งถึงสอง ปั๊มหลังล้างหน้าเสร็จเช้าและก่อนนอน แต่ถ้าใครเนี่ยผิวแห้งมากๆ ก็สามารถทาซ้ำได้เลย หรือทาครีมบำรุงเพิ่มเติมเข้าไปได้นะ ตัวนี้เนี่ยนะคะ เนื้อเซรั่มซึมไวไม่เหนียวเหนอะหนะ แล้วก็หอมกลิ่นอ่อนๆด้วย ผิวมันสดใสนะ ขึ้นทันที ริ้วรอยต่างๆเนี่ยมันค่อยๆดีขึ้น ฝ้ากระจุดด่างดำคือมันจางลงแล้ว แล้วก็ตอนนี้เนี่ยรู้สึกว่าหน้าสดใสอิ่มน้ำหนึ่งขวดเนี่ยปกติราคา หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ตอนนี้เนี่ยมีโปรโมชั่น หนึ่ง ขวดลดเหลือเพียง หกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกด้วยนะ เดี๋ยวเดียจะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อต่างๆไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะทุกคน karaskin ถูกใจเดียมากๆสำคัญนะ ตัวนี้ค่ะ คุณมารีเบอร์เนอร์เลือกใช้ด้วยและเป็นพรีเซนเตอร์ดีขนาดนี้รีบพุ่งตัวไปซื้อเลยค่ะ